เรียกได้ว่าพิเศษมากๆตอนนี้เราขอเรียกสามสาวเราขึ้นมาพูดคุยด้วยกันครับ
มาเลยครับ
ใช่ครับ
บ๊ายบายอ้าวเดี๋ยวเขาบ๊ายบายใครบ๊ายบายพี่ตั้มเปล่า
บ๊ายบายมาแล้วมา
ใช่ฮะ
อ๋อขอโทษครับขอโทษ
มาแล้วสามสาวของเรา
นะมาแล้วสามสาวของเรามาแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเช็คก่อน ขอเสียงแฟนคลับน้องมิวหน่อยเร็ว เย่เย่ ไหนขอเสียงแฟนคลับน้องนัทหน่อยได้ไหม
ร้อยใจฮู้
ร้อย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 
ร้อยแรงนี้
อร่อยมาก
ร้อยขอเสียงแฟนคลับ อาเมนหน่อยเลย
ดูอะไร
อะไร
จ่าชงให้น้อง
ตรงน้อง
อ๋อ
มุกอ่ะ
มุกฮะ
ผมไม่เห็นน้องมุกครับผมพูดเลย
น้องมุกครับ
ณตรงนี้
น้องมุกสัตว์เสริมมาขนาดนี้แล้วนะ
ไม่พี่หมายถึงน้องกลืนไปกับความมืดมาก
โอ้โหพี่เต้
แหม
โอ้ถามจังเลยพี่เต้
ข
พ่อคนขาว
าวจัง
นิดนึงขอนิดนึง
ขาวโบโบ โอ้โห
โอเคครับน้อง
พอนิชคุณ
โอ้โห อย่าไปพูดอย่างนั้น ผมเสียหายหมด
เขาไหมเขา
อ๋อเขาเหรอ
เอาละฮะก็เมื่อกี้เราขอเสียงกันไปแล้วแล้วเราก็ชมโชว์พิเศษกันหลายอย่างนะครับทีนี้ครับเรามีพี่ชายของเราครับที่เล่นละครเวทีครับ
ครับ ครับ
เยอะ เรื่องอะไรมีใครพอจะรู้ไหมฮะ
เรื่องอะไรครับ
ข้างหลังภาพ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อีกรอบ
อ๋อ
พี่เต้อะไรอ่ะ
หนึงเล่นเรื่องอะไรฮะ
ครับเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ
โอ้โหน่ารักอ่ะ
ครับผม4แผ่นดินนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้ได้ซื้อกันแล้วนะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะครับรอบแรกเนี่ย
อ่าฮะ
17 กรกฎาคมนี้ก็ผมอยากจะให้ทุกๆคนมาเลยนะครับ เพราะว่าผมคิดถึงทุกคนมากเลยครับ ตอนที่แสดงผมอยากจะมองออกไปแล้วอยากจะเห็นทุกๆคนอยู่นะครับ
โอ้
สุดยอด ไป
อะไรพี่มีอะไรพี่มีอะไร
เรายังไม่รู้เลยนายเล่นเป็นตัวอะไรอ่ะ
ครับผมเล่นเป็นตาออสครับผม
อ๋อ
ออส
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่เหรอ
ไงโอ้ขี้อ้อนซะขนาดนี้
อ้าว ขอเสียงให้ตาออสหน่อยเร็ว
เดี๋ยว
ครับผม
มีพี่ชายอีกคนหนึ่งค่ะที่เขาได้เล่นละครแล้ว
เฮ้ย
ซิทคอมกันเลยทีเดียว
เดี๋ยว
โอ้โห
เก็บอาการนิดนึงเก็บอาการนิดนึง
เก็บประกันนิดนึงครับขาสั่นแล้วขาสั่นแล้วไม่เอาไม่เอานิ่ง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 
เก็บอาการนิดนึง
แม่หนูชงให้
ชื่ออะไรบอกเขาไป
ดีครับ
ขอโทษขอโทษครับ
แหมหมดหล่อเลยปูทางให้พี่เขาหน่อย
มีวันนี้พอน้องให้
ครับ
พูดเลย ถ้าจะเล่นกันขนาดนี้
แล้วมีลูกแล้วใครให้
อะไรวะ
เห็นไหม
อะไร
เห็นไหม
อะไร เอาใหม่ที
อ่ะเอาไปนะครับ5 4 3 2แล้วมีลูกแล้วใครให้
อะไรวะ
เอาอีกแล้ว
มุกซ้ำมุกซ้ำเอางี้ดีกว่าเรามาถามความรู้สึกเอาโอเคเคที
พอแล้วพี่พอแล้ว
ถามความรู้สึกพี่ตั้มหน่อยครับ
พอแล้ว
อยู่ข้างหน้านะครับอยู่ข้างหน้าเลยครับ
ได้เล่น ซิทคอมรู้สึกยังไงครับ
อ๋อ แล้วในซิทคอมเรื่องแรกนะก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าในละครในซิทคอมเรื่องเนี้ย
ครับผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คือว่าเขาเล่นเป็นกันหมดทุกคนเลยเขาเก่งระดับปรมาจารย์ทุกคนเลยพี่แท่งอย่างนี้
ครับ อ่า อ่า
พี่แหม่มอย่างนี้
อ่า
อ่า
สองคู่นี้นี่เป็นคู่ขวัญนี่คู่จิ้นคู่แรกของประเทศไทยนะบอกเลย
โอ้
งานที่เขา มาได้ร่วมงานกันครั้งนี้คือ ในรอบ 20 ปี
20 ปี
น่ะ
ใครอยากชมแล้วมั้งฮะ เอาเงียบเลย
เดี๋ยว
ก่อน
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ใจเย็นใจเย็น
กลับมาก่อน
โอ้เขาตั้งใจฟังอยู่ตั้งใจฟังอยู่
อ๋อ ใครอยากชมแล้วบ้างครับ
เย้
ให้ชื่นใจหน่อย
เอาละ
ครับชื่อเรื่องว่าอะไรครับพี่ชื่อเรื่องว่า
เพราะมีเธอครับเพราะมีเธอนะฮะ
เพราะมีเธอ
ใช่สิงหานี้ได้ชมกันแน่นอนเลยนะทางช่อง้วันนะครับผม
เย
ค่ะ
ครับเล่นรับบทเป็นอะไรฮะ
ก้อนหินฮะ ไม่ใช่แล้วบอกเป็นแชมป์ครับผมใช่ใช่เป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่ร้านของพี่แท่งเขา
ครับรับบทเป็นแชมป์ อ๋อ
ดู step ด้วย
ทึบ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 
ได้ได้ได้
ทุบ แตกหมด
เก็บไว้ก่อนนิดนึงดีกว่าอยากให้แฟนคลับดูเองครับ
ครับ
ใช่
ผม
แล้วก็ที่จบไปเมื่อกี้
ครับ
เพลงของน้องก้าง เพลงของน้องก้าง ไหน ซีรีส์แล้วซีรีส์ได้เป็น
สู้ตั้งไม่ได้เลยโอ้โห
ยังไง อ่ะจับฉันคงต้องจับสักทีนะ
จับท่านี้ครับท่านี้ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวน้องขี่มอไซค์วินไหนเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ก็เป็นท่าเต้นประจำ
เคยอยู่สีลมไง
อ๋อ สีลม
รูด
อ๋อ
ดูถูกกันไปแล้วนี่เรียนเต้นแจ๊สมานะอ๋อที่อ๋อ
อ๋อ
เขาเรียนพวกบัลเล่ต์พวกแจ๊สพวกเนี้ยเหรอ
แจ๊สชวนชื่น
เลิก
นะครับก็เพลงของน้องก้างโหลดได้แล้วนะครับวันนี้นะโหลดยังไงโหลดยังไง
ครับผม มี2วิธีครับดอกจัน1
ครับ
2 3 5 0 0 9นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไอจูนครับผมขอให้ช่วยฟังด้วยนะครับเป็นเพลงแรกที่กั้งตั้งใจทำงานเต็มที่นะครับ
ครับ ครับผมแล้วเพลงนี้นะครับก็ได้อยู่ในอัลบั้ม 10 Years of Love ด้วยนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้พวกเรามีหนึ่งผลงานเพลงฮะ
ครับผม
จากอัลบั้ม 10 Years of Love ครับมามอบให้ทุกคนฟังฮะถ้าร้องได้ช่วยกันครับรักของฉันนั้นคือเธอฮะ
ครับ